มันมวยไทยวันนี้ครับโอ้โหศึกวันมิชัยบวกเพชรวิเศษครับที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูน่าชมอีกคู่หนึ่งครับ
อืม
ทางด้านมุมแดงครับเพชรบุญชู เอฟ เอ Group ก็ต่อน้ำหนักสามปอนด์เจอกับฉมวกทอง ส.ยุพินดาครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสามต่อร้อย ร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ
ครับผม มา คู่นี้ว่ากันว่าเพชรบุญชูนี่ หันหลังเล่นได้เลยครับ
ครับไม่ใช่หันหลังเดินกลับบ้านนะพี่
อ่า ก็ว่ากันว่าเก๋ากว่าเยอะเลยครับ เลยเปิดให้ได้เปรียบถึงเจ็ดสี่
โอ้โห การผ่านมวยชื่อชั้นนะครับดีกว่าทางด้านมุมแดง
อืม ครับ
แต่มุมน้ำเงินนี่ได้เปรียบน้ำหนักสามปอนด์นะครับ ต้องอย่าลืมครับจุดนี้
ก็ แล้วกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ มาชมกันเลยครับ ยกที่สาม
ก็เป็นมวยเข่าด้วยกัน
ครับ
เพชรเพชรบุญชูถ้าเกาะได้นี่โอ้โหเป็นเรื่องแน่นอน คนนี้นี่ตีได้ไม่เลิกครับ
หมดยกแรกครับ โอ้โห ต้องบอกเพชรบุญชูได้เปรียบถึง สามหนึ่ง ครับ
อือหือ
ยกที่สอง ขยับลดลงมาเหลือแค่เพชรบุญชูได้เปรียบอยู่แค่ ห้าสอง นี่เป็นยกที่สามนะครับ ชื่อชั้น
ครับ
กระดูกว่าการผ่านมวยนี่ไม่ต้องไปพูดถึงครับ เพชรบุญชูนี่
ปะทะมาหมดแล้ว
ปะทะมาหมดแล้วครับ
สิงห์ดำยอดวิชาสะเก็ดดาวโอ้โหแกเจอมาหมดแล้วครับเพชรบุญชู
ส่วนฉมวกทอง ส.ยุพินดานี่เพิ่งขึ้นมา
แต่ก็สถิติที่สวยหรูครับชนะมาหลายไฟต์แล้วครับฉมวกทอง
ครับ
ก็เป็น ลูกศิษย์ของมิตรนคร
อืม
โปรโมโปรโมเตอร์จัดในวันนี้ด้วยครับ
ครับ
ในครั้งนี้ด้วยครับ มาปุ๊บก็ล็อกเลยครับ แต่ล็อกอย่างเดียวไม่ได้คะแนนต้องตีให้ได้ด้วยครับ
ครับ โอ้โห แล้ววันนั้นครับแฟนมวยนี่ ต้องบอกครับแน่นขนาด
เสียจังหวะครับเตะผิด
โอ้ วันนั้นยอดค่าผ่านประตู สองพันหนึ่ง สองล้านหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ชาวต่างชาติ สองร้อยสิบแปด คนครับ
ก็วันพฤหัสบดีที่แปดสิงหาที่ผ่านมา
ครับ
เป็นการจับมือกันครับระหว่างสองโปรโมเตอร์ใหญ่
ของราชดำเนิน
ใช่ครับมิตรนครกับพี่โบ๊ท
อ่า อันคนนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์คนล่าสุด
ครับ
น้องนุชคนสุดท้อง
<laughs> เป็นโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงเลยครับ
ครับ
สำหรับพี่โบ๊ท ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเสี่ยเนาครับวิรัตวชิระรัตนวงศ์
อ่า ดูครับจังหวะวงใน ตีเข้าไปครับลูกนี้เพชรบุญชู มาหาจังหวะตี
คู่นี้อาวุธอื่นไม่ต้องไปมองเท่าไหร่ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นมวยเข่าด้วยกัน
ก็ใครยุบใครย่น ก็คนนั้นก็ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ปราชัยไป
ปราชัยไป
นี่ครับ
คนไหนแข็งแกร่งกว่าตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆก็มีสิทธิ์ได้รับการชูมือ
ครับ แหมมีสลับศอกด้วยครับ
นะ ครับ
ไม่ใช่จะมีเข่าอย่างเดียวมีศอกมาแจมด้วย
หมดยกที่สามครับโอ้โหมั่นใจครับฉมวกทอง
ก็ต้องดูครับว่าเสียสีไปแล้วนี่แรงปะทะจะเป็นรองหรือเปล่าครับเพชรบุญชูเพราะว่าต่อน้ำหนักถึงสามปอนด์
ครับโอ้โหแต่ยกที่สามนี่ ยกที่ผ่านมานี่คุณมิตรนครครับโอ้โหโปรโมเตอร์ นี่เป็นจังหวะภาพช้าในยกที่สาม
พยายามจะไล่แขนแล้วก็นี่ครับล็อกคอ แต่ยังตีไม่ได้
แม่ไม่กลัวนะครับโอ้โหดูฉมวกทอง
แลกแข้งกันนะจังหวะนี้พี่
เออ
เพชรบุญชูนี่หลักเหลี่ยมยังสู้ไม่ได้ครับล้มลงไป
ครับเอาละครับ เหลืออีกสองยกครับสามยก ที่ผ่านมา เก็บไว้ในลิ้นชักเลยครับ เพราะตอนนี้ สถานการณ์เริ่มต้นใหม่ สูสีครับเสมอทางด้านของเพชรบุญชูแค่นั้น
เอาละครับโอ้โห ที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องจริงครับเพชรบุญชูต่อนี่
<laughs>
ไม่ต่อแล้วครับตอนนี้นี่เสมอกันแล้ว
ครับผมก็เพชรบุญชูได้เปรียบนิดๆเอาละครับยกที่สี่เริ่มแล้วครับวงในอีกแล้วเข่าอีกแล้วไม่ชัดเจนวรศักดิ์แยกออกมา
ครับ อือหือแต่เพชรบุญชูก็เดินหน้าตลอดครับนี่ครับมีสับศอกด้วยครับ พยายามจะล็อก ฉมวกทองนี่ดักเข่าได้สวยๆหลายครั้งครับดูครับ
ครับ
โอ้โห แรงปะทะจะสู้ฉมวกทองได้หรือเปล่าครับต่อน้ำหนักถึงสามปอนด์ เบียดเสียดสีไปแล้วนี่ ยังไงครับมวยตัวเล็ก
โอ้โห เข่ากับเข่าอย่างเดียวแล้วครับดูแล้วครับว่าใครเข้าไม่เข้าครับ ดูจังหวะ ทุกสิ่งทุกอย่างสภาพแวดล้อมก็ต้องดู วางแข้งยังเดินเข้าหาครับเพชรบุญชู พยายามจะ เกี่ยวขาแต่ไม่ลงครับโอ้โหฉมวกทองก็มีโต้มีเถียงตลอดครับ เพชรบุญชูพยายามโบดเปิดเกมชวนทะเลาะ
โอ้โหโต้ทุกดอกเลยครับฉมวกทองดูครับ เพชรบุญชูเข่ามาสองแกตีกลับไปสามครับ
ครับ
อือหือ
แม่ จะขึ้นชั้นสำเร็จหรือเปล่าครับสำหรับฉมวกทอง
ถ้าผ่านเพชรบุญชูนี่ต้องบอกว่าคู่ชกนี่รออยู่เยอะ
รออยู่บ้านเบอะเลยครับ
ครับ
ในในรุ่นเดียวกันนี่ไม่ต้องพูดถึงอุ้ย
ดักลูกนี้นะพี่เต็มเลยครับ
เออ นี่แหละครับเพชรบุญชูก็พยายามเอาคืน นั่นแหละครับตีไม่เข้าเหมือนกันครับเพชรบุญชู
ขาฉมวกทองนี่ยาว
ครับ ใช่แล้วแกแทงทีนี่แล้วแทงเสร็จคาไว้แล้วก็ตั้งกำแพง ค้ำไว้อีก
อือหือ
ชั้นหนึ่งโอ้โหกี่ชั้นเนี่ย
เพชรบุญชูตีก็ได้โดนแต่เข่าครับ
เออ นี่แหละครับวงนอกก็ได้อืม เพชรบุญชูมีหมัดอ้าวยังไงจะเกี่ยวล้มลงแม่ เอาละครับ
อือหือ
ทีต่อที
ปิดหน้าปิดตาไว้เลยครับฉมวกทอง
ไม่เกรงกลัวแล้วครับมวยรุ่นพี่ ถึงจะเข่าก็ต้องสู้แหละครับบนเวที
แฟนมวยก็บอกแล้วครับว่าชั้นนี่มีไว้วางของ
<laughs> อุ้ยยัดไส้เข้าไปครับอ้าวพยายามจะเกี่ยวแม่เชือกยังช่วยได้ครับ เอาละครับทีต่อที ทีต่อทีแม่แต่ดูแล้วฉมวกทองดูดีกว่า
ใหญ่กว่า
เออ
โอ้โหนี่ครับแลกกันตลอดครับ ไม่มีหยุดหายใจคู่นี้นี่ ชกเสร็จนี่ต้องไปตรวจภายในเลยครับโอ้โห
ครับ พุงกะทิยังอยู่ดีหรือเปล่า
ตับไตไส้พุงนี่เคลื่อนที่ไปหมดแล้ว
หมดยกที่สี่ครับโอ้สถานการณ์เพชรบุญชูครับได้เปรียบอยู่ ห้าสี่ นะครับมีเสียงโห่ เรื่องราคาเพราะดูแล้วมันยังไม่น่านะ
ครับ อืม
นั่นแหละครับพอดูแล้ว
ฉมวกทองก็ทำได้
ครับ
จังหวะการดักเข่าของฉมวกทองนี่ใช้ได้เลยครับ
นั่นแหละครับดูครับดูนะครับอาวุธออกนี่ หลากหลายไม่ใช่หลากหลายคือลักษณะออกเยอะกว่า
ออกไม่หยุด
ออกไม่หยุด โอ้โหมี ชี้ไปทางมุมแดงครับตอนนี้ <laughs> อยู่ที่เพชรบุญชูครับ ก่อนจะขึ้นยกสุดท้ายนี่ ห้าสี่ ครับเพชรบุญชูได้เปรียบ มาดูครับยกสุดท้าย
ชิงดำ
อ่า โอ้ยเดินแล้วครับต้องเดินแล้วครับฉมวกทอง ตีแม่ตีกับตี
โอ้โห
โอ้ยอาวุธอื่นไม่ต้องครับเข่ามาล้วนๆ
โอ้โหแลกเข่ากันสุดมันเลยครับไม่มีใครยอมใคร
<laughs> นับ นับทันไหมนับทันไหมออสเคโอ
ไม่ทันครับโอ้โหซอยต้องบอกว่าซอยนี่ยิกเลย
<laughs> เออโอ้โห ดูไปท่านผู้ชมดูไปก็ลองคิดตามไปด้วยนะครับแหมคู่นี้ เขาบอกออกมานักมวยทั้งคู่ คนหนึ่งชนะก็ต้องย่อมพอใจคนแพ้ย่อมไม่พอใจเป็นธรรมดา
ครับ ถูกต้องครับ
เออ เพราะดูแล้วมันสถานการณ์มันมันใกล้เคียงกัน นั่นแหละครับแลกกัน
เพชรบุญชูก็ได้ฉมวกทองก็ดีครับ
แม่แต่ ครับแต่ก็ต้องดูครับดูไปทีละจุดทีละจุดครับ
โอ้โหดูครับอาวุธอื่นไม่ไม่ไม่มีจริงๆครับเข่าอย่างเดียวคู่นี้
เออ ครับ บรรยายกันไปก็คงไม่รู้หรอกครับว่าแทงซ้ายแทงขวากันอยู่นั่นแหละครับตีซ้ายตีศอกขวากันอยู่นั่นแหละครับ แต่ก็ต้องดูจังหวะดูรูปเกมอาวุธเข้าเป้าหรือเปล่า อาการของนักมวยแสดงออกหรือเปล่า
ครับ
ต้องดูครับ เอาละครับตอนนี้ก็มั่นใจด้วยกันทั้งคู่แหละครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการท่านแรกครับ แล้วก็ไปที่ ท่านที่สองไปถึงท่านสุดท้ายครับ นาวากาศโทวันชัยผ่องศรีครับแล้วก็ชูมือไปที่ฉมวกทอง ส.ยุพินดาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูไปอย่างสนุกครับ โอ้โห แม่ มองได้หลายมุมนะ
ขึ้นชั้นได้สำเร็จด้วย
ครับผมโอ้โหทีนี้ต้องรอดูครับว่าไฟต์ต่อไปของฉมวกทองจะเป็นใคร ช่วงนี้เวลาหมดแล้วครับผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็ออสเคโอสมุทรศักดิ์ม่วงสิริพร้อมทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ